สวัสดีครับผม Zbangbullet คลิปนี้ผมจะพาไปเก็บกระบองฟาดยักษ์กันนะครับ ผมขอขอบคุณทุกกำลังใจที่สนับสนุนนะครับหากคลิปของผมมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ กระบองฟาดยักษ์ค่าพลังที่จำเป็นแข็งแกร่ง สามสิบห้า ทักษะของอาวุธพสุธาทองกระบองฟาดยักษ์ท่อนไม้ยักษ์อวบหนาอาวุธตีที่ไม่ต้องใช้ค่าความชำนาญใดๆอาศัยแรงและความป่าเถื่อนฟาดใส่ศัตรูไปเรื่อยๆมีผู้เหิมเกริมกล่าวว่าเป็นกิ่งเหี่ยวแห้งของพฤกษาทองไม่มีวันหักงออีกทั้งยังอาบด้วยความศักดิ์สิทธิ์ทักษะต่อสู้พสุธาทองปักอาวุธลงบนดินรวบรวมพลังจุดระเบิดศักดิ์สิทธิ์และปล่อยสะเก็ดสีทองสามารถโจมตีหนักต่อด้วยท่าหมุนตัวกวาดได้ จุดเก็บกระบองฟาดยักษ์จะอยู่ที่อุโมงค์อัลตัสเดิมโซนนครหลวงเลนเดลนะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรสามแยกถนนอัลตัสนะครับให้เรามุ่งหน้าไปยังทิศเหนือครับ ตรงไปเรื่อยๆตามทางเลยนะครับ ตรงบริเวณนี้จะมียักษ์นะครับให้เราระวังด้วยครับ ด้านหน้าเราต้องใช้กุญแจดาบหินเพื่อปลดผนึกเข้าไปนะครับ เข้ามาด้านในเราจะเจอลิฟต์ให้เราลงลิฟต์ไปครับ ลงมาถึงด้านล่างเราจะเจอกับจุดพรนะครับ จากนั้นให้เราตรงไปตามทางเลยครับ เลี้ยวไปทางด้านขวานะครับ แล้วก็กระโดดลงไปด้านล่างครับ จะมีทางให้เราตรงเข้าไปนะครับให้เราระวังทหารจะมีอยู่สองตัวครับ ให้เราเข้าไปด้านในครับเราจะเจอกับบอสนะครับบอสโคขุดหินครับ ปราบเขาได้เราก็จะได้กระบองฟาดยักษ์ครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ